อ้าวอ้าวพวกเธอเข้าที่นั่งเรียนกันได้แล้ว อืม ฉันรู้นะยะวันนี้วันที่หนึ่งพวกหล่อนทำอะไรกัน อืมจ้าวันนี้มันวันคณิตศาสตร์แห่งชาติพวกเธอก็มัวแต่คิดเลขคิดเลขคิดเลขเอาเลขตัวนั้นเอาเลขตัวนี้กัน มามามาเข้าเรียนก่อนมาเอาความรู้จากฉันก่อนโอ้ยไอเรื่องคณิตศาสตร์นี่ขยันกันนัก เก่งกันนักคณิตศาสตร์เนี่ยเก่งคำนวณเชีย แหม ที่สำคัญนะคุณครูก็ชอบมากวนพวกเธอในวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนี่แหละ อ่ะอ่ะพวกเธออากาศมันร้อนมากร้อนเหลือเกินนะวันนี้นะฉันก็เลยมีเมนูดับ กระหายคลายร้อนมาให้พวกเธอนะฉันมาชวนเธอทำแตงโมปั่นเออในส่วนของมาดามทำยังไงมาเดี๋ยวทำให้ดูนะคะส่วนเรื่องสูตรที่จะสั่งสั่งได้เลยนะสูตรแก้วยี่สิบสองออนมาดามพร้อมส่งนะคะหลายคนที่เป็นมือใหม่ยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะบอกได้เลยคุณได้สูตรเล่มนี้ไปอ่ะมันคือทางลัดของคุณนะคะมันทำให้คุณชงได้แบบง่ายๆสบายๆเปิดร้านได้เลยนะโอเคมา คราวนี้นะคะในส่วนของคลิปในวันนี้ แตงโมปั่นทำยังไงนะคะ แตงโมปั่นเนี่ยคุณจะต้องชิมก่อนนะคะว่าแตงโมที่คุณได้มาเนี่ยมันมีความหวานแค่ไหนนะคะถ้ามันหวานอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่ น้ำเชื่อมมากมาดาม บอกแบบนี้นะคะการทำเมนูแตงโมปั่นเนี่ยความหวานไม่คงที่นะคะไม่ได้หมายความว่าแตงโมปั่นนะเธอจะต้องใส่น้ำเชื่อม สี่สิบห้ามิลลิลิตร เธอจะต้องใส่น้ำเชื่อม สี่สิบมิลลิลิตร ไม่เสมอไปค่ะเพราะมันอยู่ที่ผลไม้ของคุณอะแตงโมคุณอะมันหวานแค่ไหนถ้ามันหวานอยู่แล้วคุณก็ต้องลดสัดส่วนของน้ำเชื่อมลงนะคะอ่ะมามาดามพาเพื่อนๆทำนะคะก็เริ่มต้นที่เนี่ยหั่นแตงโมนะคะหั่นแตงโมมาเลยนะคะหั่นแตงโมมาให้เต็มแก้วยี่สิบสองออนนี่แหละกรุณาเอาเม็ดออกด้วยนะยะหล่อน อืมเอาเม็ดออกนะคะแล้วก็เต็มแก้วแบบนี้นะง่ายๆแตงโมปั่นใช่ไหมจัดเลยร้อนๆอย่างเงี้ยต้องจัดนะพวกเธอ เราก็ใส่แตงโมไปเลยเต็มแก้วแบบนี้นะคะอ่าเสร็จแล้วเราก็น้ำแข็ง ใส่มา หนึ่งแก้วแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่อีก ใส่อย่างเนี้ยประมาณเนี้ยครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะอ่ะ คราวนี้น้ำเชื่อมอย่างที่มาดามบอกไว้นั่นแหละว่ามันอยู่ที่แตงโมคุณอ่ะมันหวานแค่ไหนนะคะอันนี้มาดามจะใส่น้ำเชื่อมไปที่ห้าสิบมิลลิลิตรนะคะคุณจะใส่สี่สิบห้ามิลลิลิตรก็ได้ใส่ห้าสิบมิลลิลิตรก็ได้นะคะ อย่างที่บอกอ่ะอยู่ที่แตงโมคุณอ่ะหวานแค่ไหนนะ อ่ะใส่ลงไป ง่ายๆง่ายๆเมนูนี้นะคะดับกระหายคลายร้อนเนาะอากาศร้อนๆนะ อ่ามาดามจะใส่ห้าสิบมิลลิลิตรเด้อ ก็เตรียมปั่นได้เลย อ่าได้แล้วได้แล้วอ่ะคราวนี้เราก็เตรียมเสิร์ฟเลยจ้ะแตงโมปั่น ขาย สี่สิบห้า ห้าสิบ ได้นะ สี่สิบห้า บาทหรือ ห้าสิบ บาทได้นะคะ จัดมาเลย อ่ะเราก็ปิดฝาได้เลยนะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสูตรแตงโมปั่นบางคนชอบใส่เกลือป่นลงไปนิดนึงบางคนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่ใส่ก็ได้นะคะตรงนี้ไม่ฟิกนะคะเรื่องใส่เกลือหรือไม่ใส่เกลือนะคะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้น้ำมะพร้าวเอ้ยไม่ใช่น้ำผลไม้ปั่นแต่ละชนิดอ่ะบางคนก็ชอบใส่เกลือบางคนไม่ชอบใส่เกลืออันนี้เราดูด้วยนะคะบางคนเขาก็ไม่ชอบกินจริงๆอ่ะไหนดูซิมันเป็นยังไงดับกระหายคลายร้อนได้ดีแค่ไหนขอชิมหน่อยสิเธอฉันร้อนเหลือเกิน อืม โอ้โห มันแบบมันชื่นใจเนาะได้กินแบบนี้แล้วมันชื่นใจนะคะเมนูง่ายๆแบบนี้ลองเอาไปปรับใช้ดูลองเอาไปทำดูนะคะอย่างที่มาดามบอกนั่นแหละ เน้นย้ำเสมอว่าคุณต้องดูว่าแตงโมคุณหวานมากหวานน้อยนะคะแล้วคุณก็ปรับน้ำเชื่อมเอานะคะเมื่อกี้มาดามใส่น้ำเชื่อมลงไปที่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะคุณก็ลองเอาไปปรับดูจะเพิ่มกว่านี้ก็ได้หรือว่าจะลดลงกว่านี้ก็ได้อยู่ที่ความหวานของแตงโมนะคะโอเคเรียบร้อยสำหรับ อี พี นี้นะคะเคลียร์ให้แล้วนะคะสำหรับคนที่อยากจะทำน้ำแตงโมเสริมนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะคะมาดูว่ามาดามจะพาเพื่อนๆทำอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย